กี่อันนับ
สมาชิกชมรมเรารักชนบทนะครับเลี้ยงไอติมเด็กนะครับ
โหเต็มเลย
เลี้ยงแถวเลี้ยงแถว
เลี้ยงแถวเลยเลี้ยงแถวเลย
แจกเอ้า หนึ่งคนละอันอันละ5 บาท
ชมรมรักชนบทนะครับ
คนละ5 บาทเอามา
เข้าแถวบ้างดีเราก็เข้าแถวด้วย
อาวุธมาเสีย
เราก็เข้าแถวบ้างดี
ได้
เลี้ยงไอติมเด็กๆนะครับ
ผม100
ที่นี่ที่ไหนนี่
100มา
ที่นี่ที่ไหน
100 อ้าวหยิบไปเลยหนึ่ง
โรงเรียนอะไรกระทะอะไร
โรงเรียนพอกระทะนะครับได้ไอติมนะครับ
พอกระทะ
ขอบคุณครับด้วย อ่า
สอง นับเลยนับเลยใคร3 4 5 6 7นับเลยลูกจะได้รู้กี่อันลูก สองแล้ว สาม
อันกี่บาท
ขานเลยขานเลย
5 บาทครับ
ขานด้วยนะ4 5 6 7 8 9 10
ผู้ใหญ่ใจดีรวมสมทบทุนกันคนละ100นะครับ
มา
เลี้ยง ไอติมน้องๆ
สี่แล้วนะ
โรงเรียนพอกระทะนะครับ
เดี๋ยวเขานับไอ้นี่ไว้พี่วัดแต่นับไอ้ไม้ใช่ไหม
เราช่วยนับด้วยไง
หก
หกนับด้วยหก
ฮะ คือไม่แน่ใจอะครับ
เจ็ด
ก็คือใจอะอยากจะเข้าไปช่องแป๊ะแต่ไม่รู้คุณเอ็กซ์ว่า
พูดด้วยพูดด้วย แปด8
จัดกีฬาก่อน
9
ก็นั่นแหละว่าเดี๋ยวคุยเอ็กซ์เขาว่าเขาจะตีมาช่วงบ่าย
ครับเรามาสำรวจ
เออเดี๋ยว
ที่ช่องแป๊ะนะครับพอดีเราเลยมาแวะที่โรงเรียนพอกระทะก่อนนะครับ
เจ็ด
แล้วก็เจอไอติม
ว่าเอ้ยเดี๋ยวตอนแรกว่า มาที่นี่เสร็จปุ๊บ
ก็เลย
12
เลี้ยงเด็กนะครับ
ผมกำลังคิดว่าจะไป
สมาชิกชมรมราชบท
13
ที่มาร่วมสำรวจก็ร่วมเลี้ยง
ไปนี่ได้ไม่หมดก็ไปเด็กเยอะ
ไอติมเด็กนะครับ
ไม่หมายถึงว่าไม่
3
เพราะว่า อันนี้ ไม่เอา
14
ข้างใน
มากันประมาณทุ่มหนึ่งออกเดินทาง กลับจาก
15
ผม ฝนไปถึงโน่น
ไอ้มีแฟนเบิ้ลสองได้นะมีแฟนยังเยอะ
สุดแล้ว นั่งกินกัน
9 90ถือเยอะนะ90คน เยอะกว่าเมื่อก่อนหรือเปล่า
นั่งกินเป็นระเบียบเรียบร้อย อร่อยไหมอร่อยไหม